ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งอบต.กันนะครับ หลายๆคนคงอยากจะทราบว่าเขาจะมีการประกาศผลการนับคะแนนเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่ ผิดพลาดนะครับ มีการ ลงคะแนนเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีการรวบรวมผลคะแนนและประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งเลยนะครับ ณที่ทำการอบต.การประกาศผลคะแนนเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นการประกาศโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะประกาศผลการนับคะแนนก่อนนะครับ ว่าใครได้คะแนนในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนการประกาศผลการเลือกตั้งต้องรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรับรองนะครับ จึงมีการประกาศผลการเลือกตั้ง การประกาศผลการนับคะแนนเนี่ยนะครับ ที่อบต.แต่ละแห่งจะต้องดำเนินการหลังจากมีการรับรายงานผลการนับคะแนนแล้วนะครับ ในระเบียบข้อ 177 เขาได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสทพท 5/7 จากคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วเนี่ยให้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะจัดทำประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งของแต่ละเขตเลือกตั้ง หรือของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยใช้แบบสทพท 5/8 นะครับ แล้วก็ปิดประกาศไว้ณที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น แล้วก็รายงานให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบโดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า การลงคะแนนเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การรายงานผลการนับคะแนนตามแบบสทพท 5/7 เนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะครับ อบต.เขาจะรวบรวมผลคะแนนและติดประกาศตามแบบสทพท 5/8 ณที่ทำการอบต.เลยนะครับ แต่เน้นย้ำว่าตรงนี้ยังไม่ได้เป็นการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เป็นการประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งนะครับ ว่าใครได้คะแนนในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอผลการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ